ครับทุกท่านสำหรับ MSX คันนี้นะสำหรับ MSX คันนี้นะครับซึ่ง กุญแจหายเมื่อวันสงกรานต์ทีนี้นะครับเขาก็ได้ทำการงัดคอมานะครับ ทีนี้พอเขางัดคอมาเนี่ยมันจะเกิดปัญหานะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพูดถึงปัญหานะครับของรถคันนี้กันนะครับแต่ที่แน่ๆชุดสวิตช์กุญแจมันเสียนะครับชุดสวิตช์กุญแจมันเสียเนี่ยอาการมันเป็นอย่างไรนั่นแหละนะเดี๋ยวเราจะพูดกันในคลิปหน้าแต่ในคลิปนี้ EP นี้เรามาพูดถึงนะครับในเรื่องของ การสั่งชุด กุญแจสักนิดหนึ่งการสั่งชุดสวิตช์กุญแจนะครับของHonda MSX นะครับ เวลาเราสั่งชุดสวิตช์กุญแจเนี่ยมันจะมีอยู่2รูปแบบด้วยกัน2รูปแบบรูปแบบที่1ก็คือมาเฉพาะตัวนี้ มาเฉพาะตัวนี้นอกนั้นใช้ของเดิมนะครับกับ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ สวิตช์กุญแจ ฝาถังสวิตช์ปลดล็อกเบาะนะครับมันจะมาพร้อมกัน3ชุดนะครับพี่น้อง FC นะ ทีนี้นะครับในเคสนี้นะครับเราจะสั่งนะครับเราสั่งเข้ามาเนี่ยนะครับ เป็น1ชุดใช้กุญแจดอกเดียวนะทั้ง3จุดใช้กุญแจดอกเดียวนะครับนั่นหมายความว่ามันจะมาทั้ง3ชิ้นเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันนะครับทุกท่าน ทุกท่านครับนี่ก็คือชุดสวิตช์กุญแจนะครับของ MSX นะครับทีนี้นะครับตัวนี้ทำไมเขาบอกว่านิรภัยนะไม่รู้ว่าใส่กันได้หรือเปล่านะ เพราะว่าของเรามันไม่ใช่นิรภัยนะครับโอเคนะครับได้อยู่นะครับเพราะว่า รถพวกนี้มันจะมีกุญแจธรรมดากับกุญแจนิรภัยนะครับมีกุญแจธรรมดากับกุญแจนิรภัยนะครับอันนี้ชุดฝาถัง นะครับแล้วก็ต่อตรงนี้จะเป็น ตัวล็อกเบาะนะครับทุกท่านแล้วก็ อันนี้จะอยู่กับชุดล็อกเบาะนะครับจะอยู่กับชุดล็อกเบาะนะ ทีนี้ตรงนี้นะครับก็ เป็นชุดสวิตช์กุญแจนะครับเป็นชุดสวิตช์กุญแจนะตัวนี้ไม่ใช่นิรภัยนะครับไม่ใช่นิรภัยถ้านิรภัยมันจะเป็นกุญแจใหญ่นะครับทุกท่านนะตรงนี้ก็ให้ลูกกุญแจมา2ดอก2ลูกด้วยกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่านเดี๋ยวยังไงนะครับเราไป ทำการประกอบกันจะดีกว่านะครับในชุดนี้นะครับ ก็ ราคาก็ ไม่กี่ร้อยนะครับแต่ก็เฉียดหลักพันอยู่นะครับทุกท่านเฉียดหลักพันอยู่นะครับก็ เราก็ต้องใช้ของเกรดสูงสักนิดนึงตัว 200-300 มันก็มีนะครับแต่ตัวนี้เราจะใช้ราคาที่สูงขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับถ้าจะซื้อของแท้นะครับก็ หลักพันกว่าบาทนะครับไม่ไหวนะครับลูกค้าไม่ไหวด้วย นะครับก็ต้องเอาราคาประมาณนี้มาใส่ให้ลูกค้าก็มาทั้ง3ชิ้นนะครับกุญแจ ล็อกเบาะนะครับ แล้วก็ฝาถังนะครับ มาครบเซตเลยนะครับเอานะครับ เดี๋ยว เราไปพูดถึงเรื่องของปัญหาที่เรา จะต้องทำการเปลี่ยนสวิตช์กุญแจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับทุกท่านนะ ทีนี้เรามา test ชุดกุญแจนะว่ามันจะใช้งานได้ไหม เมื่อเราทำการบิดล็อกบิดล็อกอย่างนี้ตรงนี้มันจะเด้งขึ้นมา ตัวนี้มันจะเด้งขึ้นมา พอมันเด้งขึ้นมาเราถอดกุญแจไม่ออกอันนี้ไม่ต้องตกใจเด้อ วิธีการเอาออกก็คือกดลง เนี่ยกดลงไปมันจะเด้งออกมา กดตรงเนี้ยกดลงไปมันจะเด้งออกมากุญแจก็จะถอดได้ ตรงนี้ให้รู้กันนะอันนี้ test กุญแจ test กุญแจเปิดปิด ล็อกคอล็อกคอโผล่นะ ตรงนี้แล้วก็ชุด ล็อกเบาะ นี่ อันนี้เราซื้อมาเราก็ต้องทำการตรวจเช็ค ไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วไม่เช็คนะ เดี๋ยวมันใช้งานไม่ได้เราจะได้ส่งเคลมนะอันนี้ไม่ต้องตกใจถ้าเราบิดล็อกปั๊บนี่ไอตัวนี้มันจะเด้งขึ้นมา มันจะถอดกุญแจไม่ออกเนี่ยดึงยังไงก็ไม่ออกเนี่ย แต่ถ้าเรากดตรงนี้ลงไปกดตรงเนี้ย ขอบยางดำๆเนี่ยดูนะพอเรากดลงไปตัวเนี้ยมันจะเด้งออกมา ดูนะ เนี่ยมันจะเด้งออกมาแล้วเราก็จะถอดกุญแจได้ โอเคนะตามนี้